มัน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 ตั้งในระบบได้ไหมครับ
ไม่ได้ อันนี้มันมีมันมันมีสี่ลูก
เนี่ยครับถ้าท่อนพันสั้นมันก็มีโอกาสขวางแบบนี้
ใช้สาม
อันนี้ตื้นนะ
ต้องถอดออกที่แล้วนี้
ตั้งได้ใช่ไหมลึกตื้น
ตั้งได้พี่
ถอดไอ้ที่ตัวตัดเลยใส่
สิบล้อที่จะดำได้คือดำได้หมดถอยเป็นสิบล้อดำแต่ถ้าเป็นสิบล้อต่อกล่อง ต้องทำเนินให้สิบล้อถอยขึ้นที่ส่ง
ไปพี่นุ๊ก
ครับทำไม่งั้นมันจะดำได้ไม่ไม่สุด
ไม่ไหล
ครับไม่ไหลแล้วถ้าสิบล้อไม่ต่อกล่องแบบนี้คือจอดเทียบกันพื้นเสมอได้เลย
มันเส้นเรียบเข้ามา
แล้วก็ต้องต้องคุม เน้นพันอ้อยที่ใบสะอาด
เดี๋ยวรถไหนเจ้า
ถ้าใบไม่สะอาดมันก็จะไม่ค่อยไหล
ยิงนี่พลิกตัวเลย
ครับ ไม่ค่อยไหลพอไม่ค่อยไหลปุ๊บมันก็ต้องเสียเวลาตอนโหลดไปอีก เพราะว่ามันต้องคอย
ลอง ลองดูเอาลึกสิ
ลบลึก
อ่าลองพบลึก